ถ้าไม่มาร้านนี้ถือว่าไม่ได้มาจ๊อดแฟร์ชื่อร้าน Moodaengs Amphawa
สวัสดีครับพี่
ผมเห็นนะใครเดินไปเดินมาเนี่ยก็ถือแต่ไอศครีมน้ำปลาหวาน
ตามสโลแกนรสชาติเราจะไม่ซ้ำจำสูตรไม่ค่อยได้
อ๋อร้านพี่เนี่ยผมเห็นใน TikTok เนี่ยมีมะม่วงน้ำปลาหวานเฮ้ยเราอยากรู้ว่าความไม่เข้ากันมันจะกลายเป็นไอติมน้ำปลาหวานได้ยังไงที่นี่นะก็จะมีรสชาติต่างๆนะครับหมุนเวียนกันไปตามแต่วัตถุดิบที่หามาได้โชคดีมากอยู่กับอยู่กับเจ้าของร้านชื่อคุณพี่อะไรครับพี่
ชื่อหมูแดงเลย
ชื่อพี่หมูแดงเลยนะครับชื่อร้านเลยนะครับหมูเราโชคดีมาก
คือที่ร้านนะครับมาจากอัมพวา จะเอาผลไม้ของชาวอัมพวา มาทำอย่างเช่นน้ำปลาหวานเนี่ยจริงๆ
อืม ครับ
ผมใช้น้ำตาลมะพร้าวแท้ๆเลย texture มันก็จะมีความแบบหวานหอมธรรมชาติ
อืมปกติไม่ได้ให้ใครชิมนะครับ
คิวยาวช่วงนี้ run คิวไม่ทัน
อ่าถ้าไม่ใช้ต้องไปโดนนี้ไม่ได้ชิมนะอ่า มะม่วงน้ำปลาหวาน
เป็นไงชี้เป็นไง
สีเขียวเล็กๆเนี่ยก็คือมะม่วงที่สับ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 และนำมาซอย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 มีความเปรี้ยวเล็กน้อยของน่าจะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะไม่รู้ใช่เปล่ามะม่วงเบา
แต่ว่า
โอ้ยคุณพี่
ปกติจะมีมาเรื่อยๆ
อ่ามีมาเรื่อย
ใช่
ช็อต feel มาก
ๆไม่ ไม่มีความซอยเล็กๆแล้วก็สับสับอย่างละเอียดนะครับของมะม่วงเบา
อ่า
นะ อันนี้คือ
ฝรั่งกิมจูบวย
ฝรั่งกิมจูคลุกบ๊วยนะครับผมเคยขายฝรั่งมาก่อนเคยขายผลไม้แช่ตู้มาก่อนเพราะฉะนั้นฝรั่งกิมจูคือฝรั่งที่อร่อยจริงๆแล้วเนื้อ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 มันจะฟู
ขายเก่งมาก
มีความบ๊วยเลยอ่ะเหมือนฝรั่งจิ้มกับบ๊วยอ่ะและวันนี้พิเศษมากนะครับเหมือนที่ผมบอกไม่ได้มีทุกวันนะครับแต่วันนี้ special รสหมูกระทะ ว้าว ไม่สามารถหากินที่ไหนได้แล้วในโลกล่านี้นะครับต้องร้านพี่หมูแดงเท่านั้น Moodaengs Amphawa อยู่ที่ตลาดจ๊อดแฟร์พระรามเก้า
จังมากจริงจังมาก
ดูสิ จริงจังมากนะครับในการปั้นไอศครีม อืม นี่แล้วมีหมูทั้งชิ้นเลยเห็นไหมนะ ชิมเลยนะ มันให้เลย เนื้อหมู แล้วก็ น้ำจิ้มหมูกระทะเลยอ่ะแล้วก็ความเย็นของไอศครีม ต้องไปโดนนะครับ ต้องไปโดนจริงๆนี่ต้องไปโดนจากใจจากหัวใจจาก inner ข้างในเลยเพราะว่าร้านพี่เขาไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนและแล้วพ่อค้าก็
ยังไม่จบ
ชงให้เราต่อนะครับเหมือนเราอยู่หน้าร้านค็อกเทลอ่ะ
ไม่เมาไม่กลับ
ผมเห็นมีความพลิกนะน่าจะมีความพลิกไหม
อันนี้อย่าเพิ่งบอกให้พี่เดย์ทาย
อ่ะผมขอทาย อ๋อ
ได้กินเลยเหรอ
รู้ว่ามันต้องอร่อยอร่อยแน่นอน
เราอะชอบมั่นใจอย่างนี้ตลอดเลย
มีลูกเกดและข้างในเนี่ยมีความเป็นข้าวผัดข้าวผัดอเมริกันใช่ไหมครับพี่
ถูกต้อง
เอ๊ะเราจับตรงลูกเกดแล้วก็มีความมะเขือเทศราดอันนี้คือ
อันนี้เป็นฟิวชั่นเหมือนกันผมพยายามเอาแอลกอฮอล์ของบ้านเรา อันนี้เป็นรสสิงห์คะนองนา
อ่า
อ่าเหมาะกับผมมากนะครับ
ขอแก้วหน่อยค่ะ
มีความดีกรีความแอลกอฮอล์เล็กๆมีความนิดๆอะมาแล้วครับ signature ของร้านนี้นะครับใครมาแล้วนี่ต้องทานนะครับไอศกรีมรสมะม่วงน้ำปลาหวานนะครับที่ไม่เห็นกันแบบว่าเน้นๆเลยครับกุ้งๆเลย
แต่รักอัมพวามากเลยนะ
มันคือมะม่วงน้ำปลาหวานจริงๆที่มันมีความเย็นของมะม่วงแล้วก็โปะด้วยน้ำปลาหวาน อร่อยต้องไปโดนฝากด้วยนะครับเดือนพฤษภาคมพี่เขาจะเปิดอีกหนึ่งที่นะครับก็คือที่จ๊อดแฟร์แดนเนรมิตใครอยู่ใกล้ย่านลาดพร้าวนะครับย่านรัชโยธิน ไปทานได้เลยนะครับร้าน Moodaengs Amphawa ตอนนี้ต้องไปโดนบ๊ายบาย